ในเมืองปูซาน โบยองหญิงสาวคนหนึ่ง แอบทิ้งลูกทารกไว้หน้าคอนเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่กล่องระบุว่า Baby Box เพื่อให้ใครก็ตามที่ไม่พร้อมเลี้ยงสามารถทิ้งลูกได้โดยไม่ต้องเปิดเผยตัว แต่ในคืนนั้น สังเฮียนชายวัยกลางคนเจ้าของร้านซักรีด และดงซูเจ้าหน้าที่ในศูนย์เลี้ยงเด็ก ขโมยเด็กคนนั้นไป ก่อนจะมีการแจ้งเรื่องกับตำรวจ เพราะพวกเขาคือนายหน้าขายเด็กทารกอย่างลับๆ โบยองกลับมาวันรุ่งขึ้น และรู้ว่าลูกเธอถูกขโมย แต่กลับไม่โกรธ เธอบอกว่างั้นขอไปด้วย พวกเขาจึงกลายเป็นทีมสามคนที่ขับรถตะลอนไปทั่วเกาหลีใต้ เพื่อหาครอบครัวที่อบสมกับลูกของเธอ และยอมจ่ายเงินเพื่อรับเลี้ยงเขา ระหว่างทาง พวกเขาทะเลาะ หัวเราะ นิ่งเงียบ ปกป้อง และเปิดใจ แม้แต่เด็กกำพร้าตัวเล็กที่แอบหนีตามมา ก็ยังกลายเป็นลูกเลี้ยงร่วมทางไปอีกคน สองตำรวจหญิง ซูจินและอีกำลังตามจับขบวนการขายเด็กแบบผิดกฎหมาย พวกเธอซุ่มตามทุกก้าว พยายามไม่ให้กลุ่มของซังเฮียนรู้ตัว เพราะอยากจับให้ได้คาหนังคาเขา แต่ยิ่งตาม ยิ่งสังเกต พวกเธอก็ยิ่งเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก แม่กับเด็ก ชายแก่กับความรู้สึกผิด มันไม่ใช่การค้ามนุษย์แบบที่ใครคาดไว้ มันคือคนที่ไม่เคยถูกรับไว้ในโลก พยายามหาที่วางตัว โบยองยอมรับว่า เธอฆ่าสามีเก่าของเธอ เพราะเขาทำร้ายเธอ และจะทำร้ายลูก เธอกำลังจะโดนจับแน่ ๆ และนั่นเป็นเหตุผลที่เธอไม่อยากมีลูก แต่ก็ไม่อยากฆ่าหัวใจตัวเองด้วย ด้วยการทิ้งลูกให้ใครก็ได้ ดงซูเคยเป็นเด็กกำพร้าเอง เขารู้ดีว่าการไม่มีใครรับเลี้ยงมันเจ็บแค่ไหน ส่วนซังเฮียนเองก็มีลูกสาวแท้ๆ แต่ไม่ได้เจอมานานเพราะการหย่าร้าง ทั้งสามคน ต่างเจ็บ ต่างว่างเปล่า ต่างไม่รู้จะขอโอกาสจากใครอีกแล้วในชีวิต พวกเขาเจอครอบครัวหนึ่งที่เหมือนจะใช่ แต่ซังเฮียนรู้สึกไม่ดี เขาเริ่มลังเล นี่ใช่สิ่งที่ควรทำจริง ๆ เหรอ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งกลุ่มแน่นแฟ้นขึ้น ตำรวจซูจินก็เริ่มลังเลเหมือนกัน เธอเห็นแล้วว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้ขายเด็ก แต่พยายามหาความหมายของคำว่าครอบครัว ในแบบที่ใครไม่เคยมองเห็น สุดท้าย โบยองตัดสินใจยอมมอบตัวกับตำรวจ หลังส่งลูกชายของเธอให้กับครอบครัวที่เธอเชื่อว่าอบอุ่นจริง ๆ ซังเฮียนโดนจับ ดงซูอาสาเป็นผู้ดูแลเด็กกำพร้า ตัวน้อยที่ตามติดมาตลอดทาง ส่วนซูจินยอมปล่อยให้ความดีงามที่ไม่มีในกฎหมายเดินต่อไป